อาเจียนก็เลย
<laughs> ครับผม
นี่ท่านพระครู
ครับ
ไหนๆก็มาแล้วโยมมีศีลแล้วให้พรโยมสักนิดหนึ่ง
ได้ครับ รับพรนะโยมนะจ้ะ เมื่อคืนฉันนอน ไม่ค่อยจะหลับ กระสายแน่กระสับแน่มันสุด เจ้าฝืนนะตั้งแต่หัวค่ำแน่จนค่อนคืนแม้หลับหลับ ตื่นตื่นก็จนสว่างคาตา ไม่มีความสุข มันให้ทุกข์ใจ นี่ตัวฉันไม่มีแล ไม่ก็เอามาว่านะมีแต่แล เก่าเก่าคราคร่ำปรำปรา เขาเทศกันมา ก็ตั้งแต่ครั้งรุ่นครูนั่นแหละในกันนี่มันก็เก่าแน่ไม่เข้า ทำนองพอเอ่ยปากร้องนิยาตโยมก็รู้เทศซ้ำเทศซากเหมือนกินน้ำหมากบนโพ ถึงจักถูกหู กลัวไม่ถูกใจ ฉันออก จากวัดนะก่อนออกจากวัดนะของอาตมา หนทางนานๆนับว่า ไกลหลายขึ้นรถวิ่งห่อฉันท้อ หรือทายก็ถึงอย่างไรแม้จำเป็นต้องมา เพราะรับ นิมนต์โยมไว้เป็นแม่มันฉันไม่ลืมงานหรอกคุณโยมจ๋า แต่พอรุ่งแจ้งมีแสงพระสุริยาเสียงไก่ขันจ้า ฉันตกในกระใจสะดุ้งตื่นจนสุดตัว ว่าโธ่เอ๋ยจะมัวนอนขดนะก็อยู่ไม่ได้ ต้องจอระดน ต้องจอ ระดนเพราะหนทางมันไไกลลุกขึ้นทันใดแล้วก็บิดขี้เกียจสามลา จะออกจากวัดนะ ดังในพระสงฆ์นะฉันหยิบแป้งผง ที่ลงคุณพระนะแป้งหลวงพอนะชื่อเสียงนะกระชอนเอาหลวงพ่อโกยหลวงพ่อวิ่ง ฉันขอวิ่งวอนนะรูปจะบท จรไปเทศนา ฉันดันดนออกจากวัดองค์เดียวให้แสนเปล่าเปลี่ยวมันนกไกลป่านี่ชายเดียวสันโดษขอโทษโยมจานะตัวอาตมาลูกเมียแล้วก็ยังไม่มี ยังโสดยังโสดสิงสิง
อืม
ว่าเอวองค์ก็ไม่ได้เสริมเติมแต่งของจริง ทั้งแท่งไม่ต้องประวิงถ้าหากใคร คิดจะจับจอง ขอร้องอุ้ยมันไม่ได้จริงๆ
บอกหมดเลย ว่ายังโสดอยู่นะเนี่ย
ครับก็โยมก็เอ๊ะเดี๋ยวจะคิดว่าเอ๊ะไม่เจอกันตั้งปีมหาโสภณนี่แอบไปศึกมีลูกมีเมียเปล่าเนี่ย
อ๋อนี่โสดนะ
โสด
แล้วสดหรือเปล่า
สดครับ
สดด้วย
ครับ
งั้นแล้วไป
แต่มันเหมือนเพลงเลยพระคุณครับ
อ๋อ
เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่
เอาเปลี่ยนยังไงก็อย่าเอาไปบูชาสถิบ้าน
ฉันดันดนออกจากวัดองค์เดียวว่าให้แสนเปล่าเปลี่ยวมันนกไกลป่านี่ชายเดียวสันโดษขอโทษโยมจานี่ตัวอาตมาเงินทองก็ไม่ค่อยจะมี
แน่ใจอ่ะ เห็นเขาเล่าลือกันมา
หรือว่าไงครับ
ก็เห็นนั่งรถโตโยต้ามาว่าเงินทองไม่มีได้ไงอ่ะ ฮะ
แหม ถ้าเจ้าคุณอาจารย์นี่ก็
เป็นไง
ผมก็ เงินที่โยมทำบุญมาก็ทำบุญต่อไปละครับ
โยมให้ถวายมาก็ไม่ได้ไปไหนเอาไปทำบุญ
ครับผม
โน่นบังนี่บังฝาปาภาษีสังคม
ครับผม
ต้องไปเป็นพระนี่ก็มีสิทธิ์ตกนรก
อ๋อเป็นพระที่มีสิทธิ์ตกนรก
อย่างนั้นสิ
อ๋อยังไงพระเดชพระคุณครับ
ท่านพระครู
ครับ
เป็นพระเนี่ยมันค้าเรือลำใหญ่
อ๋อ
พ่อค้าไม่ขายนี่เอาของเล็กๆน้อยๆใส่เรือเล็กๆพายไปขายนะ ถ้าพลาดพลั้งเรือล่มจมลงไปก็เอาก็ขาดทุนเล็กๆน้อยๆไม่เป็นไรตั้งตัวใหม่ได้
อ๋อ ครับ
แต่พระเหมือนพ่อค้าขายเรือลำใหญ่
ยังไงครับ
เอาถ้าเรือลำใหญ่ๆนี่ถ้าไปล่มจมแล้วก็หมดทุนเลย
อ๋อ
มันพระเราเนี่ยถ้าว่าเกิดไปผิดศีลข้อใหญ่ๆมาหมดเลย
บวชมานานๆนี่หมดเลย
หมดเลยตกนรกตก
ลงทุนมานานแล้วมัน
นรกเลย
ครับผม
มันอย่างนั้นยังโยมนี่ศีลขาดก็ยังไม่ตกนรก
อ๋อ ครับ
เนี่ยทั้งหมดเนี่ย แต่ถ้าพระนี่ศีลขาดตกนรกเลย
หมดเลย
หมดเลย
เหมือนเรือล่ม
อย่างนั้น
โอ้โห
เรือลำใหญ่ล่มหนึ่งหมดทุนเลยว่างั้น
ฉะนั้นเป็นพระก็ต้องทำบุญเหมือนกัน
ต้องทำบุญ
ครับผม
โน่นบ้างนี่บ้างโยมถวายมาแบ่งทรัพย์ให้มันถูกต้องหนึ่งเอาฝังไว้สองใช้หนี้คุณเก่า
ครับ
สามใส่ปากงูเห่าสี่ทิ้งเหวลงไปเนี่ยอย่างนี้เป็นต้นนะ
ครับผม ฉันเป็นพระจนนะขาดคนนะเมตตาชื่อเสียงนั้นนะ ไม่ยังเต็มที่ชื่อเสียงนั้นนะก็ยังไม่ดังเต็มที่ หากโยมเมตตา ศรัทธาฉันนี้นะมีเทศอีกทีก็ไปนิมนต์แน่ฉันมา สำหรับ วันนี้ตัวฉันมาเทศก็แต่พอย่างเข้าเขตขึ้นบนศาลา เห็นโยมหญิงชายนะไกลไกล ที่มาต่างมีศรัทธา พร้อมเพรียงกันจะดูหนุ่มก็พราวดูสาวก็พริ้งแน่จะดู คนไหน ก็ให้นิ่งนิ่งนะไปเสียทั้งนั้นทั้งสาวแก่นะแม่ไม้ สาวแก่แม่ไม้ มีใจตรงกันนะอยากจะฟังเทศทันกันให้สนุก สักที เอาเสียงทายกนะเขาประกาศกันแต่เมื่อวานนะว่ามหาโสภณจะมา ประชันกับท่านเจ้าคุณแน่ในวันนี้ศรัทธาไม่พอ ต่างเปรมปรีนะอยากจะฟังเต็มที่นะนับคืนนับวันอยากจะฟังดูว่า พระนักเทศนะองค์ไหน จะเด็ดมีเม็ดขบคันองค์ไหน ท่านจะเทศเพราะ สนอเสียงหวาน จะเทศกันแน่อีแบบใด บางคนเตรียมเงินแล้วกันมาตั้งครึ่งกระเป๋า